สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา คาเฟ่ณปทุมนะครับปทุมธานีนะครับ เราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง เตชะตื่นเต้นไหมมีรถไฟด้วย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับ อันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปที่คาเฟ่
แม่มาแล้ว
มีน้ำตกเล็ก ๆ นะครับ ฝนตกด้วยตอนนี้ เด็กชายเตชะก็มากินไอติมนะครับ ไอติมนี้ไอติมอะไรครับ
มะนาว
ไอติมมะนาวเปรี้ยวไหมครับ โอ้
เปรี้ยวนิดนึง
อร่อยมากเลยครับ นี่คือแม่ก็นั่งเฝ้าอยู่ ตอนนี้เรารอ น้ำมะพร้าวนมสดแล้วก็อเมริกาโน่ ให้ลูกชายกินมะนาวไปก่อน แล้วก็มี baby อยู่ในท้องดีใจไหม baby
ดีใจไหม
baby ดีใจไหม ตอนนี้แม่กิน
เฮ้ยมีเป็นไฟขาย
มะพร้าว นมสดให้ baby ครับ นี่ baby baby ได้กินมะพร้าวนมสด พี่ชายว่าไงพี่ชาย
พี่ชายโอเคไหม
พี่ชายน้องน้องได้กินมะพร้าวนมสดอ่ะอยากกินมะพร้าว
มันมีผักใส่ได้ไง
เขาใส่มาให้ไงลูก
ตกแต่งมาให้ สวย มันมีพิซซ่าขายมีเฟรนช์ฟรายขาย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของร้านนะครับ เป็นทุ่งนา ที่มีต้นมะพร้าวเฮ้ยต้นตาลครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน
มีชิงช้าด้วย
ทานน้ำกันก่อน ไหน โอ้ชิงช้านะครับเตชะก็กำลังกินเฟรนช์ฟราย เอาทุกช็อต
จิ้มชีสไปด้วย จิ้ม แดงไปด้วย
อร่อยไหมครับ
ซอส
อร่อยไหมลูก อันนี้ซอสมะเขือเทศกับชีส โอ้ แล้วก็รอเดี๋ยวไปขึ้นรถไฟกันตรงนู้น ที่ทุ่งนานะครับ ตอนนี้นะครับเตชะมาเล่น โอ้โห
เขาเล่นไป
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไป นั่งรถไฟกันนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ นี่รถไฟครับผม
ป๊าพาเดินไปฝั่งนี้แล้วก็เดินกลับมา
ได้ครับ ตอนนี้เตชะกำลังจะไปสำรวจสถานที่ระวังชนน้องด้วยครับอีกทางด้วยลูก มาทางนี้มาฝั่งนี้ ไปเลยครับ เราจะไปดูคาเฟ่กันนะครับ
เดินตามทาง
นี่ขึ้นทางนี้ก่อน ขึ้นทางนี้ โอ้ สวยงามมากเลยเอาไปยืนไปยืนพ่อจะถ่ายรูปให้เร็ว หันหน้ามาหันหน้ามา นี่ หันหน้ามาอีกครับ ตาท่าดีๆครับ โอเค ไปเลย เดินสำรวจกันนะครับ อันนี้ก็จะมีณปทุมคาเฟ่ มีต้นตาล มีเป็ด มีเป็ดแล้วก็มี รถไฟอ๋อมีที่นั่งเพียบเลย นึกว่ามีที่นั่งแค่นี้ บรรยากาศโดยรวมวันนี้ก็ดีนะครับ ไม่แดดร้อนฝนไม่ตก <laughs> ระวังนะลูก ถูกไหมครับเนี่ย ครับเตชะกำลังไปประจนภัยครับ หักไหมเนี่ย
เพราะว่ามันน่าจะหักแหละ
ไปนู่นไปนู่นเลย ไปนู่นเลยไม่น่าจะ โอเค งั้นเราก็จะเปลี่ยนหันหน้ามองกล้อง
ทีเดียว
นี่นะครับ มีรถไฟวิ่งมา bye bye ด้วย มีต้นตาลนะครับ หอมกลิ่นฝนตกใหม่ๆ ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะครับ 3 ใบ เตรียมขึ้นได้เลย รถไฟจิ๋ว ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะนั่งรถไฟจิ๋วนั่งดีๆครับณ ปทุมคาเฟ่ เดชาเป็นไงบ้างลูก ได้นั่งรถไฟจิ๋ว รอบนี้เอ้ยอย่ายื่นแขนไปนะครับ รอบนี้พ่อแม่ลูกเหมานะครับ นี่มาแล้วชมวิว พ่อแม่ลูกเหมา เหมารถไฟครับ รอบนี้ เดชาหันหน้ามาเป็นไงบ้างครับ สนุกไหม
ว้าว ว้าว ว้าวว้าว
ห้ามยื่นหัวออกไปแล้วก็ห้ามยื่นแขนนะครับ มารอบนี้เราฝนตกด้วยอ้าว วันนี้เราฝนตกครับ มาแล้ว อย่าลุกนะลูก เดี๋ยวมันล้มนะครับ ไปแล้ว รถไฟจิ๋วครับ